คาโรเป็นบริษัทที่2ที่ตอนแรกเลือกที่จะใช้บริการเนี่ยนะคะแต่ว่าพอด้วยเวทราคาแล้วเนี่ยคาโรดีที่สุดเท่าที่ให้บริการมา
ก็พอดีว่าเห็นโฆษณาจาก ใน YouTube อะค่ะของรายการคุณโอ๊ตปราโมทย์ก็รู้สึกกำลังจะขายรถอยู่พอดีก็เลยลองติดต่อมาเข้าไปในเว็บของคาโรค่ะติดต่อมาก็มีพนักงานของคาโรติดต่อกลับมาว่ารายละเอียดของรถเป็นยังไงก็ให้ข้อมูลได้ดีมากเลยค่ะ
พอเราให้ตีราคารถอย่างเงี้ยค่ะให้บริการในเวลาที่รวดเร็วมากเนี่ยไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ตีราคาได้ไวมากเราสอบถามรายละเอียดอะไรไปก็ให้ข้อมูลได้ดีมากว่าหลังการขายเราติดตรงไหนยังไงไฟแนนซ์ต้องทำยังไงต่อเคลียร์เอกสารยังไงเขาให้ข้อมูลเราดีมาก
ก็ก่อนหน้านี้เคยไปเช็คราคากับที่อื่นมาแล้วแล้วก็ เราก็ติดต่อคาโรมาแล้วก็พอคาโรไปเช็คสภาพรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ราคาที่ดีกว่าที่เคยไปติดต่อมาแล้วก็สะดวกรวดเร็วสามารถมารับรถทำเอกสารได้แบบเรียบร้อยรวดเร็วค่ะก็ประทับใจค่ะ เป็นคนที่ไม่มีเวลามากแล้วก็อาจจะไม่ได้มีความรู้เรื่องรถมากนะคะสนใจอยากจะขายรถก็ติดต่อที่คาโรก็จะ มีความสะดวกรวดเร็วมากเลยค่ะ
อยากจะฝากไว้นะคะว่าถ้าสมมติว่าสนใจที่จะขายรถนะคะมือสองอะไรเงี้ยของตัวเองที่แบบยังไม่ใช้งานแล้วอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็สนใจที่จะขายก็แนะนำคาโรเป็นที่แรกเลยนะคะเวลาที่เวทราคาแล้วเนี่ยรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ คือถ้าแบบคราวหน้าถ้าจะขายรถก็คงขายกับคาโรแน่นอนค่ะ
Carro.